บ่ยังจักบาท
เอากูก็บ่ยั่งถุงยางอนามัยเต็มถุงนี่บ่ยั่งจักอัน
โอ้ยหมานั่นหมาเนาผาง
หมานค่ะหมาน
โอ้ย ขนาดนั้นโอ้ย อัน ขอร้องเถอะอี
หยัง
มึงอย่าพันยาเส้นเก็บไว้มึง
อีห่ามึงอย่าซ่องกูให้แจกผู้ชายสูบไปแล้ว
อุ้ย นั่นน่ะพอดีโอ้ยสุดสิฮอดไกลคักไกลแน่มองอยู่มองกินขนาดนั้นได้อีกร้านอาหาร
ไหนอะ
นั่น
ไปกินข้าวกันนี่ห่ามึงเบาหวานกูลงแล้ว
โอ้ ไหน อันร้านเปิดไปแล้วค่ะ
โอ้เปิดแล้วครับ
โอ้
อ่าเส้นครับเส้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเส้นนังครับเส้นนังครับ
โอ้ย
โอ้ย
ยังไรกะล่ะ
อัน อันนี้ เมนูนะครับเมนู
โอ้
อาหารนะครับเด้อตามนั้นเด้อ
เมนูอาหาร
ค่ะอันขอโทษค่ะ
อ่า
พอดีมีแนวมากินน้ำมัน มีถ้วยบ่คะ
โอ้มีมีมีครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาอันนั้นมาให้นะเอาปอบปอบพอนมาให้นะ
ถ้วย
เอาพักกันกินถาเด้อข้าสั้นข้าสั้นกับเบิ้งเอาเอาเอากินถากันได้
จ้า อีหามึงจะเอาถ้วยเอาถ้วยเอาถ้วยมาใส่อันตัวดิน
ถ้วยงุ้มอยู่หันละถ้วยงุ้มอยู่หันละ
ว้าย
ว้าย
ว้ายมันถ้วยใส่กินอยู่บ่ค่านี่
ใส่สูมือใส่สูมือครับ
บุ้ยอย่าว่าใส่ตังห้ำเด้อค่ะ
บอกหนักเกลียด
จักเดี๋ยวอีหามึงเอานั่งกินทา เดี๋ยวเดี๋ยวมีหอดป๊อปคอร์น
โอ้ ใส่
นี่เด้
ว้าย มันโมเมนต์ป๊อปคอร์นตัวนี้
ยัง
ปอบคอนตัวนี้ฮะ เขาเอิ้นเขาตกแตกตัวนี้แหม ไปซื้อมาแต่ใส่
ที่ บ่ได้ซื้อ
เอาผู้ใดผู้ว่าว่าให้ติ
บ่เหลว
ได้ยิใส่สัน
เขาหอยไว้ข้างบีมมัน
เนี่ย
อืม
โอ้ยเขาว่าน้ำคนตาย ไปหากินตัวทีบเขาเดียนน้ำมันยังคือผีอยู่
อีปอบมึงกินโลด
อืม
ขาเวลา
อัน ขออนุญาตนะคะ
ครับ
เขามาผิดก็ได้หรอกค่ะ
อย่ายืนอยู่ใกล้เลยค่ะอีนี่ฮักแควแล้วล่ะ
โอ้ครับ
อยู่ไกลอยู่ไกล
ที่
จากย่านแพ้กินนะครับ
เป็นผู้ดูแลบ่หรือว่าเป็นเด็กเสิร์ฟ
ก็เป็นเนี่ยดูแลเป็นสุดได้ได้สุแนวแหละครับ
เจ้าของอาหารบ่
เออแม่นคือบริการได้สุแนว
โอ้เจ้าของร้านตินี่
แม่นตัว
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออห่วย อ่ามันก็หักเบิดเลยมองนั่งกลัว
อีปอบถ้าว่ามึงหากินบ่หมันน่ะเนาะ
โอ้ยคือเป็นจังซี่
แต่แต่นั่งต่อกะหัก
นี่สิเขาว่ากระแตหนังตอนั่น
ขออนุญาตถามนะคะ
ครับ
เป็นร้านอาหารป่าเนาะ
แม่อาหารป่าครับ
ผัดเผ็ดหมูป่ามีบ่
อ่า มีมีมีครับมีมีมีครับ
มีอยู่บ่
นี่เหรอ
ลาบนกขุมมีบ่คะ
ก็ก็มีอยู่ครับมีมี
โอ้ยอยากกินแกงหวายไหม
หืม
อีปอบ
อยากกินแกงหวายสั่งเอาโลด
ฮะ
สั่งเอาโลด ยาวคักเนาะยาวบ่แม่นอนาคตในสายตา
ต้มยำกุ้งสดมีบ่
มีมีอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เบิดแล้ว
บ่ล่ะ
อันที่เว้ามานั่นเบิดแล้วเด้นั่นมีอยู่แต่กี้มันเบิดแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนี้มันเบิดแล้วนะ
มีอยู่แต่ว่าหมดแล้ว
มันแล้ว
โอ้เอาเอาจั่งซี้ก็ได้ซั้นนะเอาง่ายๆเนาะ
เอา
เอา
เอา เอาหมกฮวกก็ได้ค่ะ
หมกฮวก
ค่ะ
โอ้มีอยู่ครับ
ไม่เอาหมกฮวกเธอ
มาหัวกันมี
เออ
เธอเอาหยัง
เอา
อ่าเดี๋ยวหมกฮวกนี่ใส่ขี้บ่ครับ
อุ๊ย อุ๊ยฉันบ่กล้ากินค่ะใส่มันเหม็น
หึ
บ่บ่ใส่ขี้ค่ะบ่ใส่ขี้
งั้นบ่ใส่ขี้บ่เป็นตากินเด้ครับ
เอาคือสิวางซั่น โอ้ยห่ามึง
หึ
ใส่ขี้ใส่ขี้ว่ามันใส่ขี้
ใส่เพิ่นว่าใส่ขี้แหม
นั่นแหละใส่ขี้ใส่ขี้หวกไหม
โอ้ใส่ขี้
นี่ปอบมึงอย่าว่าใส่ขี้แล้วบ่เป็นเพี้ย
ค่ะเอาหมกฮวกนั่นน่ะค่ะ
อ่า หมกฮวกเอาเอ่อ
ค่ะ ฉันเอาหมกฮวก
อ่าคุณผู้หญิงรับหยังครับ
สั่งกะอุ๊ย สั่งกะเอิ้นผู้ผู้หญิงเนาะ
เอาเอา
อีภาคนี่คาดสิหมานมันก็เป็นไปทั่วเนาะหมานหมานมันนั่นน่ะ
ยังแม่นอยู่ดอก
เมื่อคืนนี่เป็นสิบ
โอ้
ผู้ชายนั่นน่ะ
โอ้ยกูอยากเห็นผู้บริโภคเลย
เอาซุปหน่อไม้ค่ะ
ส่วนทำไม
ซุปหน่อไม้
มีแขวยำอยู่ติ
ดีเดียดีเดียดึดกัน
อ่าได้ครับ
อัน ขอขออนุญาตค่ะ
ว่า
นั่น
ป๊าดโทรทัศน์เบิ่งได้บ่คะนี่
เอาได้ครับอ่าผมสิไปเฮ็ดกับข้าวแหละคันนั้นก็เบิ่งเบิ่งโทรทัศน์ถ่าก็ได้เด้อ
เบิ่งโทรทัศน์ท่าเนาะ
อ่าได้ได้ครับได้ได้ได้
โอ๊ยเบิ่งโทรทัศน์ท่า
ครับครับ
เอาอิหยังอยู่เทิงโทรทัศน์นั่นคะ
อันนี้วิดีโอครับ
โอ้วิดีโอก็เบิ่งได้บ่คะ
เบิ่งเบิ่งได้ครับเบิ่งได้ฮะ
หาวิดีโอวิดีโอของเก่าคือมันคือหน้ามึงอัน
อ่า
ป๊าดโทรศัพท์กดได้บ่คะนี่
โทรศัพท์ได้กดได้ครับกดได้กดได้ครับ
พอดีพอดีเลย
บริการลูกค้ากดได้ครับ
ค่ะแล้วกดได้สิอักไว้หยังคะ
หืม
สิอักไว้หยังวันเถาะเอา
อักหยัง
นั่นแหละโทรศัพท์นี่สิอักไว้หยัง
บ่ได้อักได้แหละครับก็ยัง
บ่นี่แหมอักไว้หยังนี่อักไว้หยังนี่
อักจังได
เอาแล้วเขียนฝ่ายตัวนี้แหม
อันนี้กวก
มกฮวกติ
เอออันอักนี่ข่อยบ่ฮู้จักได้นั่นน่ะ
ค่ะๆไปเฮ็ดหมกฮวกเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเบิ่งโทรทัศน์ท่าค่ะ
ครับครับอาเชิญนะครับเด้อ
ค่ะ อีนี่บ่เบิ่งโทรทัศน์ติ
ฮะ
มาแม่มาเบิ่งมาเบิ่ง เปิดจั่งใด
เอาน้ำเอาน้ำดื่มบ่ครับ
เอามีน้ำกินอยู่บ่ค่ะ
มีอยู่ครับ
เออเอาเพิ่นมึงเอาน้ำดื่มหรือเอาน้ำกิน
ไว้ปอบมันกันเดียวกันละ แต่มันคือบ่มีภาพ
ฮะ
คือบ่มีภาพ
เอา เบิ่งได้ คือว่าเบิ่งได้คือบ่ติด
เอาก็เบิ่งได้อยู่แต่ว่ามันถึงบ่มีภาพ
ฮะ
ให้เบิ่งโทรทัศน์บ่ให้เบิ่งภาพ
โอ้เบิ่ง
เบิ่งบ่กันดังเขาเอิ้นว่าท่านห้างต้นแหม่
เอาก็จักสิห้างบ่ห้างแล้วแล้วขอยให้เบิ่งได้ก็ยังว่า
โอ้อันวิดีโอก็เบิ่งได้แบบเดียวกันนี่
เบิ่งได้แบบเดียวกันล่ะสิเบิ่งแบบโทรทัศน์ที่เบิ่งวิดีโอ
โอ๊ย
โอ้ยอย่าอารมณ์กูละว่าสิเบิ่งหมูเด้งนะว่า
ตาย
โอ้มาสร้างเป็นไปเนี่ยคนเฮานี่ก็ได้เนาะร้านกูมันสิเจริญไปหนาเฮ้ยมันสิซบเซาไปหนาเนาะก่อนพ่อมูเสียเนาะ
ท่านนาย โอ้ยแล้วแต่ปรุงอาหารเด้อค่ะสิเจริญบ่หยังก็ได้ค่ะแล้วแต่รสอาหารค่ะ
อืม เอาเอาเอาอาหารเบาๆเนาะอันเอาตำกบน้อยใส่ปะโกก่อนเนาะ
ฮะ
ตำกบน้อยใส่ปะโกก่อนเนาะ
อีหามได้กินทุกที
โอออเดอร์
ผู้นี้มันสิกินมันทายง่ายอยู่ดอกแต่ว่าฉันนี่น่ะค่ะ
ฮะ
มีปัญหาอยู่อีห่านี่บ่จะเบงอีห่านี่กินบักโกกับเบงได้บ่เบงได้ก็ได้
ไปยัง คันสั้นเอาก้อยขีนคากบ่ครับ
ออกเลย
ฮะ
ก้อยขีนคาก
อาหารปลาครับปวดเลย
มันบ่กินเจ้าของ
ฮะ
มันบ่กินเจ้าของ
บ่
อีปอบมึงอีบอกอะไรกูก็แข็ง
บ่ข้อแข็งบ่ได้ผมลอกหนังแล้วล่ะครับ
นะ
ผมลอกหนังอยู่
เออไอ้อีหาม
คิดเงินค่ะคิดเงิน
ฮะ
คิดเงิน
เอาคิดจังไหนครับมันบ่ได้คือสิเอายองมาหน่อยเคยกินบ่ครับยองมาหน่อย
โอ้ โอ้ยทารุณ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 รับบ่ได้
ฮะ
โอ้ยอย่าไปยองมันขอค่ะฉันจะเอาไปเลี้ยง
หัวก็ออกหัวก็ออกหัวก็ออกเป็นตาหักตาหัก
โอ้ยฉันจะเอาไปเลี้ยงเองดอกค่ะบ่ต้องยอง
จักแล้วแล้วคนมักยองมาหน่อยนะ
โอ้ยทารุณใจลาย
โอ้อีปอบเฮ้ยเข้าใจเป็นคนละอย่างเลยกู
อ่า
คิดเงินค่ะคิดเงิน
คิดเงินที
คิดเงินค่ะ
เอาเอาท่านเอาเอาทั้งหมดนั่นห่อค่ะห่อ
ห่อ
ค่ะ
ไม่ห่อใส่นอกบาทเนี่ยเอาใส่ถุงปกติก็ได้ดอกเนาะ
โอ้ยแต่พอมันมีคนขอเนาะ
โอ้ยกูอ่อนซ่อนแต่จะถวยแล้วเดี๋ยวนี้
คือกันนะกับหนามั้งอีนี่
เอาใส่ใส่นี่ก็ได้ดอกครับ
ค่ะ
อ่าทั้งเบิดนี่ค่าสั่งอาหารเนาะ
อืม
สันมีอย่างแน่ก่อน
ซุปหน่อไม้
ส่วนน้ำไม้ยังก่อน
มกฮวก
มกฮวก
ค่ะ
อันป๊อปคอร์นนี่เอามาเองนี่ค่ะป๊อปคอร์นนี่เอามาเองค่ะ
เอามาถึงมานี่ก็นั่งอยู่นี่ก็ถือว่ามากินอยู่ร้านผมครับ
เสียเงินเก่า
คือเก่าครับแล้วก็ตำกบน้อยเสียบโกสุดท้ายแล้วก็ก้อยขีนคาก
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งเบิดนี่แปดหมื่น แปดหมื่นสองครับในราคาถ้วยนี่ข่อยบ่เคยใส่ผู้ใดจักเทียครั้งแรกที่ข่อยใส่ซุ้มเจ้า
ค่ะ
ทั้งหมดแปดหมื่น
แปดหมื่นสอง
อ๋อค่ะคิดแล้วมันบ่
ทีแล้วครับ
ค่ะตามนั้นล่ะค่ะ
ครับ
คิดแล้วก็แล้วส่วนตัวอีหามันกินอย่างอืมไปตัว
แล้วใจหาไปจ้ะ
เอาเนาะคือบ่ใจ
เอา
เอา
บอกให้คิดเงินค่ะบ่ได้บอกให้จ่ายค่ะ
เอา
เจ้าใส่มาจ่ายค่ะทุ่มผู้ชายเบิดแล้ว
เอาหาทั้งบ่กินพี่ปอบแต่ละซุ้มนี่แม่เหรอ
แต่ป่าพากับบ่บุ่มเด้อค่ะ
อาขวมึงเอ้ยซุ่มหมดกัดว่าขั้นตัวนี่แม่หมดในร้านครัวโอ้ย